สวยกุ้มชางซารานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งนะเราต้องขอเปลี่ยนชื่อรายการนิดนึงเพราะว่า FC เขาบอกว่าครัวกระดังราง
เมื่อกี้ผลโหวตเปลี่ยน
คนบอกว่าให้เปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นครัวกระเทือนซางนะสำหรับโปรเจกต์ใหม่ของซารานองครัวอยู่บนโลกแห่งจินตนาการอยู่บนโลกแห่งความน่าจะเป็นอยู่บนโลกของความที่เราไปกินแล้วเราก็คิดว่ามันจะสมควรจะเป็นแบบนู้นสมควรจะเป็นแบบนั้นมันจะเป็นแบบเรานี่แหละครัวกระเทือนซางวันนี้ขอเสนอ egg benedict ไข่คนเราจะทำเอาใจเพราะว่า FC ของเราเนี่ยค่อนข้างโต๊ะไหม้ได้ FC ของเราเด็กมีเยอะเหมือนกันนะทีนี้เราก็จะทำเอาใจน้องๆหนูๆหน่อยก็คือเป็น egg benedict Egg benedict ใช่ปะวะไม่รู้จำไม่ได้ก็คือไข่คนนั่นแหละขออนุญาตจุดเตาเหมือนเดิมสินธรสเต็กเฮ้าส์ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแล้วก็ไปไหนอะไปไหนอะโหตายแล้วขาดไม่ได้เลยโอ้น้ำส้มบ้านไร่ขออนุญาตนะเพราะว่าผมกินตลอดนะบางทีก็เลยน้ำส้มก็เหลือครึ่งขวดมั่งเต็มขวดมั่งเพราะว่ากินตลอดจริงๆกินคู่กับสินธรนุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นน้ำส้มแท้คัดเกรดจริงเลยขึ้นไลค์ให้เขาด้วยทั้งสินธรทั้งบ้านไร่เลยเยอะซากันล้อบางยีทั้งสองวันนี้วัตถุดิบของเราจะมี ไอเฮ็ดวัตถุดิบหายว่ะ เอาเนื้อไปไหนวะเตรียมกระทะนะแล้วก็ไข่แค่นั้นเองไข่เราใช้2ใบนิดนึงเบาไฟหน่อยกระทะลอง กระทะมันร้อนร้อนไปถ้าร้อนไปไข่มันจะไหม้ไง วัตถุดิบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะขั้นตอนวิธีอะไรพวกเนี้ยมันก็จำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกันด้วย มาเริ่มเลย egg benedict เฮ้ยไอ้เหี้ย egg benedict ก็คือไข่คนแต่ทีเนี้ย เราจะผิดสูตรนิดนึงคนเลย คนเอาเนยลงไปด้วย
ยังไม่ได้ใส่น้ำมันใช่ไหม
ไม่ใส่เราไม่ใส่น้ำมัน
อ๋อใช้เนยแทน
ใช้เนยปกติเขาจะตีไงแต่เราตีในนี้เลยเราตีในนี้เลย นี่สำหรับน้องๆหนูๆน่าจะชอบทำดินละ
ไม่ต้องปรุงรสใช่ไหม
ปรุงดี เราจะใส่ซอส พอ
เหมือนไม่ออกเลย
คือไม่ออกอะ
เกี่ยวออกปะวะ
พริกไทยอะ นู่นพริกไทยอยู่นู่นไข่สุกแล้ว เดี๋ยวก่อนที่ไข่สุกไอ้ชีสกูยังไม่ได้แกะเลยเอาออกก่อน ทุยไม่ได้ซกมกนะก็คือมันติดอยู่ที่ปากอะเฮ้ยมึงตัดทิ้งด้วยนะไอ้ตรงทุยอะทุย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 เราใส่เชดดาร์ชีสให้น้องๆหนูๆนิดนึงอ่ะ ใส่ไปเลยแป๊บเดียวเร่งไฟได้ทอชชีสแผ่นหนึ่งไปเลยกินที่บ้านชีสอะจริงๆมันไม่ต้องสุกมากหรอกแค่สะดุ้งพอแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสุกละ ตะกี้ผมใส่แม็กกี้แล้วก็ซอสไปจบนี่คือ egg benedict ขอจาน โอ้ยช้อนล่ะเฮีย ช้อนอยู่นี่ อันนี้น่าจะสุกไปนิดนึง egg benedict เราก็ต้องกินกับมีโปรตีนนิดนึง โยน เดี๋ยวมีทีมงานนะมาเก็บให้ไป 2,000 happy เลยเดี๋ยวล้างกระทะหน่อยพอตัดก่อนดิมึงไง
เรียวๆดิวะเฮ้ยแต่ไข่หอมนะเนี่ย
ไข่หอมใช่ปะหอมปะ
เออ
ทีนี้วิธีการล้างกระทะของเราก็คือจริงๆเราจะใช้ต่อนั่นแหละเราก็เลยอย่างนี้เลยล้างแบบร้านอาหารตามสั่งอ่ะ ล้างเสร็จแล้วไม่ค่อยเกลี้ยงนิดนึงขอเช็ดนิดนึงแต่จริงมันก็คือคราบไข่นั่นแหละนี่เราจะมา มีดปวดหัวมีดอยู่ไหนอ๋อเหรอเฮ้ยมีดอ๋อมีดอยู่นี่ปวดหัวว่ะเคยป่ะพอเรารีบหรือว่าทำอะไรผมเข้าใจเลยนะคนที่อยู่ในครัวเหนื่อยเนอะเฮ็ดนะวันนี้เรามีเมนูจากสินธรนะขอบคุณมากยาจากะลอสินธรก็คือเป็นเนื้อรมควันเด็กๆน่าจะชอบ
เคยเลย
ปุ๊บใส่เนยเข้าไปหน่อย อุ้ยหอมเลยเนี่ยเนื้อรมควันก็คือเนื้อที่เอาไป smoke เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งจริงๆอ่ะเนื้อรมควันมันกินได้เลยนะแต่ทีนี้เราจะ torch ให้มันกรอบๆ sear ให้มันรู้สึกว่าหอมขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง เราใส่ไปเลยใส่เนยเพิ่มนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า
ต้องทอชไหม
เดี๋ยวต้อง torch ทุกเมนูเคล็ดลับของเราก็คือ torch เพราะเรารู้ไม่กี่อย่างหรอก รู้จัก sear รู้จัก torch ผมจะนิยมใส่ใบมิ้นท์นะเพราะว่าเป็นคนชอบมิ้นท์โอ้เนื้อดีว่ะเนื้อแดงแป๊ดเลยสินธรสเต็กเฮาส์เขาขายส่งด้วยนะถ้าใครจะไปก็ไปถามเขาได้บางทีผมว่าย่างด้านเดียวน่าจะโอเคกว่าหุ้ยกลิ่นมันฟุ้งขึ้นมาเลยเฮ็ดได้กลิ่นปะ
ได้ยิน
โม้ปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยแต่มันได้กลิ่นจริงเนี่ยโอเคผม torch ด้านเดียวนะตามแบบฝรั่งเพราะว่ารมควันอ่ะมันสุกมาอยู่แล้วรอนสันไม่เกี่ยวออกไป
นี่มันคือเบคอนปะ
คล้ายๆเป็นรมควัน
เออ
นี่สวยเดี๋ยวลองชิมก่อนน่าจะไม่ต้องใส่พริกไทยให้เด็กๆได้รู้สึกว่ามันสดชื่นมันเป็น lime นิดนึงเราไม่มีซอสไม่มีอะไรไม่มีเครื่องปรุงรสแล้วก็ซอสมะเขือเทศผมไม่อยากให้กินเพราะว่ามันมีโซเดียมมันเยอะเราอยากได้วัตถุดิบที่มันเหมือนเดิมทับทิมแม่ยายคลิปที่แล้วก็มีเพราะว่าถ่ายวันละ5คลิปเหนื่อย ใส่ไปบนนี้ที่จะให้มันรู้สึกว่ามีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆต่อมรับรสทุกอย่างเลยเนี่ยเปิดต่อมรับรสมีทับทิมอยู่นิดนึงแต่วันนี้เรามีพิเศษนิดนึงก็คือมีเควีพอดีโลตัสมันลดเหลือลูกละ7 บาทเองปกติ25 บาทโอ้โหโลตัสไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่สินธรเป็นนะ <laughs> เฮ้ยเขากินทั้งเปลือกป่าวะ
ให้บอก
แต่งจานไปก่อนแล้วกันเพราะว่าอันนี้ล้างแล้วภรรยาล้างให้เขากินผักนิดนึงพอดีเรามีสตอ <laughs> เรียงสตอให้เด็กๆเขาเผื่อเขาจะกินไปเคี้ยวไปเพลินๆนะเป็นกุศโลบายไงให้เด็กได้กินผักง่ายๆที่เขากินกันง่ายๆชะอมใส่ไปสวยงามแล้วขออนุญาต torch ตัวเบคอนอีกทีนึงอยู่ไหนวะ ผมจะขออนุญาต torch ตัวเบคอนกับตัวชะอมอีกทีนึง torch ให้นี่มันสุกนิดนึงมันสวยนิดนึง ปิดไม่ได้ สำคัญเลยคือการแต่งจาน ในนี้มีทั้งชีสหนึ่งแผ่นเบคอนผักโอ้ยลืม torch lemon lime egg benedict กินกับซอสมะเขือเทศ
เมื่อกี้บอกไม่กินอยู่เลย
แต่ว่าอย่าไปกินเยอะโรยพริกไทยนิดนึง เข้าได้นะพริกไทยฮาลาลมีบิสมิลลาห์ผมขอชิม egg benedict ก่อนแล้วกันเพราะว่ารสมือผมว่าน่าจะโอเคอยู่ในคำหนึ่งเนี่ยน่าจะมีทับทิมด้วยแล้วเอากีวีใส่ไปด้วยก็ได้
สตอด้วย
สตอเดี๋ยวเรากินอีกทีหนึ่ง แล้วก็กินกับเนื้อเบคอนลมควันของสินธรเขา แกล้มด้วยสตอเด็กๆน่าจะชอบ ผมว่าครบรสอันนี้ครบรสไม่พูดเล่นนะเฮ้ย สวยงามมากเลยอีกคำหนึ่ง นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นสินธรสเต็กเฮ้าส์จริงๆเลยประมาณนี้วันนี้เมนู egg benedict ผมว่า happy กับสิ่งที่ทำแล้วก็ที่นำเสนอเก็บไปคิดเก็บไปทำได้นะแต่ว่าอย่าเอาของเราเป็นสากลนะเละ <laughs> แล้วเจอกันซารานองฮาลองชิล